โดนยัง
โดนแล้ว
อยู่ไหน
มันเข้าไปในโพรงอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยกมา ยก ค่อยๆยก
ว้าว
เอาละ gripper อยู่ไหน
gripper อยู่นี่
เอา gripper เก็บดีๆ ถ่ายรูป เฮ้ยยะ
เฮีย กัดปักกะ
ริวกินะครับ ปลาแบส แห่งเมืองไคฟง
<laughs> โดยมี
โดยมีเปาบุญจินเป็นคนตก
โอบุญจิ้นหน้าดำอยู่ตรงนี้
สวยงามมากโชว์หน่อยดิ นี่
ตัวน้อยนะ
ตัวน้อยนะครับ
ตัวน้อยแต่เราปล่อยดีกว่าเนาะ
ตัวนี้ปล่อย
โอเค
เอาไว้ตกนานๆนะครับ โอเค เดี๋ยวขอภาพนิ่งครูการหน่อยนะ ใหญ่ไหม
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็น
อาบิน
ระวังเข้าหญ้ายกได้ยกเลย ยกมา
โอ้ยหลุดเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ นี่
ลงไปได้ไหม
ลงไม่ได้
gripper วางคันวางคันลง
ได้เหรอ
สวยๆนะครับ
ลงได้เหรอวะ
ได้ดิ หนีปากมัน <laughs> หนีปากล่างที่ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น พามันมาลากมาขึ้นตรงแหลมเราให้ได้
ไม่ดึงอะ
ดึงก็ดึงไป
โอ้ย
โอ้โห งัดปลาอะไรไม่ลอยบ้างวะเนี่ย เฮ้ย เกี่ยวสาย เห็นไหมน่ะ ยกมายกมาเลย
โอ้
อ้าวเร็ว gripper
พี่เฟอร์
คีบปล่อยสายยาวๆเร็ว
ร้อน
รู้ยังทำไมต้องปล่อยเบรก
แล้ว
คีบปากล่าง
หมดแรง ปลาเบ็ดตัวที่สอง
นั่นแหละ สุดยอด
สุดยอด
เดี๋ยวทำการปล่อยนะครับ
หมดแรง ตื่นเต้น
ครับ ตัวนี้ริวกิอีกแล้วเห็นไหม
ไปเร็วรีบ
เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ พอ ช้าๆ เนี่ย ลากผ่านช่องเนี้ยมา
โอ้ย
ค่อยๆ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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ยได้แล้วโอ้ยหลุดเลย
หลุดพอดี
โอ้ย
ยังไง
<laughs>
ยังไงไปเอาเร็ว
โอ้ยตื่นเต้น
gripper เร็วคันวางไว้ก่อน
เอาใหม่ดิ
เฮ้ยปลา
แป๊บนึง
ไอ้นี่มันใหญ่เลยไม่ใช่กระพงนะเว้ยเฮ้ย เปิดเบรกค่อยๆเล่นมันหน่อยไม่ต้องรีบ
เฮ้ย ได้ เอานี่ออกก่อน
เอาปลาปล่อยปลาก่อน
เดี๋ยวปลาตาย
เดี๋ยวปลาตาย ไหนมาโชว์ตัวหน่อยซิอยู่ไหนเร็วเร็ว
เดี๋ยวจะ ปลาโอ้ยปลาดีด
จับก่อน
จับยังไงอ่ะ
จับกดมันอะกดข้างลำตัวมันลงเอา gripper ขี้ปาก
ได้แล้ว
สวยไหม
เฮ้ย
เหนื่อย
เหนื่อยโอเคค่ะ
ไปปล่อยปลา
เรียบร้อย โยนได้ไหม
มานี่เดี๋ยวปล่อยให้ตี
ขอบคุณครับ
ครับ เรียบร้อย น่ะตีใหม่
แต่เวลามันกินแล้วมันจะบูดนะ
ใช่
เขาต้องเปิดเบรกเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ตื่นเต้น
ยกคันขึ้น ลากเร็วกว่านี้หน่อยก็ได้ หน่อยนะไม่ใช่เยอะ
โอ้ เงียบแล้ว
เร็วอีก
เงียบแล้วตรงนี้ เงียบแล้ว เฮ้ยได้อีกแล้วโอ้ยหลุด
เนี่ยไปกระชากทำไมเล่า เห็นไหม
ต้องทำยังไงอะ
เห็นไหมคือมันกัดปุ๊บน่ะเราข้อมือนิดเดียวพอให้เบ็ด
กระดกกระดกเหรอ
ให้เบ็ดมันเข้าปากพอไม่ต้องไปอะไรมากเลยเห็นไหมตีที่เดิมที่เขาตีเลย ปล่อยไป สายหยุดวิ่งอ่ะ
เริ่มอยู่ลึกแล้วเนี่ย
พอปิด มา อย่าตกใจดิค่อยๆเล่นกับมัน เอามา
มาแล้วตัวเล็ก โอ้ยอย่าวิ่งดิ โอ้ยไม่เล็กแล้ว ใหญ่ใหญ่ keeper ก็ดีนะช่วงนี้เล่นก็ดีนะ
จับดิจับ
โอ้ โอ้ดิ้น สุดยอดค่ะ
ไหนก็ดีนะ
โอ้ขอโทษ เอาออกเลยนะ
ออกเลยปลดเลย
ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวที่สี่แล้ว3-4แล้วมั้ง เอาปลดเร็ว ครีมอยู่ไหน
ยังอยู่ในกระเป๋า ไปสายก่อน อุ้ย แป๊บนึงจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวปลดให้
เรียบร้อยค่ะ
คันมาเอาปลายปล่อย
ขอบคุณค่ะ เอา keeper ไว้ไหม
เอา gripper ไว้ด้วยดิ
ขอบคุณ อุ้ย
เออเอาละครับโดนแล้วค่อยๆค่อยๆ
โอ้คามือ
สายตึงไว้
อันปลายหย่อนนะ
สายตึงไว้
หลุด
อ้าวหลุดไปแล้ว เห็นไหม เพราะอะไรถึงหลุดเห็นไหมหย่อนเห็นไหม
สายหย่อนเหรอ
เออสายหย่อนเห็นไหม
แหม อาจจะได้
เอาจนได้เอาไหม เอามาเอาปลามานี่ ถ่ายไม่ทันนะเมื่อกี้ เอาวางก่อน โอ้โหไซส์
หลายตัวอยู่นะ
มันไล่มาหลายตัวใช่ไหม
ใช่
เออ ใช้เหยื่ออะไรครับตัวนี้
นี่ใช่เรื่องกี่จ้ะ ตีเจ๊กเจ๊กมา เห็นไหม
จะยกไปไหนแล้ว <laughs> กูก็ตามไปเถอะ
ปล่อยเนาะ
ปล่อยน้องมันไป
ไปไปไป ตุ้ม
โอ้โหฝูงอยู่ตรงกลางเลย
ฮะ
ฝูงอยู่ตรงกลาง ใหญ่ไหม ค่อยๆค่อยๆ เอาเร็ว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  โอ้โหแน่นอนเว้ย ไซส์สวยไหม
สวยดิ
เออไซส์โอเคอยู่ นี่นะครับ
ไซส์นี้ไม่ได้เลยนะ เพิ่งได้
ไซส์นี้ใหญ่ใหญ่สุดแล้ววันนี้
ใช่ อือหือเกินกลัวเขาดีดว่ะ
จับเชือกดิจับสายสายอยู่ไหน สายอยู่โน่นจับสายก่อน จับสาย เออ ยึบมาเนี่ยเห็นปากไหมเออขี้ปากล่าง ปึ๊บเออ
เยี่ยม เยี่ยม เอากลับบ้านไหม
เอากลับเอากลับ ขอตัวหนึ่ง
อืม
ยื่นมาดีๆ โอ้โหตัวนี้สวยครับ เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยนะ